สบายดีพี่น้องไปใช้เมื่อกี้เนี่ยจะขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นเลยจากลงลงเลยจากขึ้นอยู่โอ้ย ขึ้นไปเห็ดอย่างอีก
นะนี่นี่
ลงมาปะปะปะ บัดผ้าอยู่เทิงแล้วพาจากลงมา ตกอย่าเห็ดนะนั่นตก มืดเถอะ
ใครจะไป ตกไอ้จะ
งายลังงายลัง ป้าป๋า สวัสดีจ้า สบายดีทุจ้า อืม อืม เด่นไปใช้น่ะ ขึ้นมาลิ่นโตนี่ มื้อเช้านั่นก็บ่มีสัญญาณให้โทรศัพท์แล้วพู โอ้ เบิ่งเบิ่งกดเห็นไหม มันบ่มีสัญญาณโตเขาปัดไว้โพด สัญญาณเน็ตกากคือพี่ชังอยู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งกดเห็นไหม
พุ่นยับไปทางไหนอีกไหม
มันบ่มีสัญญาณ
เดี๋ยวมันจะไปโทรหาเขาสุธีได้นี่
ที่กดโทรออกไปโทษที
ใช้ใช้นี่นะชอบโทรมาสิ
<laughs> โทรหาผู้นั้นผู้นี้ว่าใช้กดมั่ว อย่าขึ้นมาลิ้นอันนี้บ่ลูกขึ้นมาลิ้นรูปยนต์บ่
เบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งเด้ออะ แม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน โทรหาเขาสุธีอะไรได้กดไปกดมาค่ะ
มืด ข่าวของยังยายพี่น้องกันเด็กน้อยเล่น
เพิ่นบ่ได้เบิ่งเบิดมือแน่มื้อนี้
เป็นรถเด็กเบิ่งดิเนาะ เช้านี่ก็ไปจุ่มมานะ
แต่แบตสิเบิดนั่นแหละไฟดับ
ห่านไปเหี่ยวก็บ่ได้ไปใช้ก็บ่ได้ไปใช้แล้วพี่น้อง
เอ้ย
อ่ะ
อ่ะนั่งเบิ่งนั่งเบิ่งน้ำมิวกี้ไปลูกไปแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนั่งลง
โอ้ชิได้พี่น้องเอ้ยพระบ่ลงปรุงบ่ได้ได้เด็กน้อยในเฮือน
เอามาค่ะต้องเบิ่งเหลือสามสิบ
เอาไปโทรศัพท์เออ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ไฟดับซ้ำมื้อนี้สี่โมงแลงของไผมา
ได้เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้ รถน้อยเอา
มักตีกันได้วิธีละเข้าไปเบิ่งการ์ตูน เช้าน่ะเข้าไปเบิ่งน้ำเช้านี่ก็แนมหน้ามาบมาบแล้วก็เริ่มแล้วนี่เริ่ม
เริ่มกัดกันแล้วเริ่มตีกันแล้ว
กัด เอาแขวครบโลดได้พี่น้องเอ้ย คำเพิ่นเบิ่งการ์ตูนมิวกี้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นนี่เพิ่นห่วงแล้วเพิ่นครบโลดนะ
สวัสดีนะพี่น้องสวัสดีไหมสวัสดีปะลุง
สวัสดีจ้า
สวัสดีไหม
สบายดีจ้าก่อนนะไว้
สวัสดีสวัสดี
หน้าคือขี่นี่ ดูหลู่อยู่
สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
มันขี้ชบฮะงอเลยนะคะงอมันขี้ชบฮะแม่งเง็ด
มึงยังไง อีไล่ ป้าป้าลูกนี่เงี้ยวเหี้ยที่
ยับมาใช้ยนต์ปิวไปแล้วประจักลิ้นมามิวกี้ โอ้ยคือมืดเถอะเนาะบัดนี้
มานวดเลยนี่
ไปนวดนวดนวดให้พ่อใหญ่ไว้
ไว้ไว้
นวดนวดนวดเป็นมาไว้ไว้
นี่ มานวดเอ้า
ไปได้ไหม
ไว้ไว้
เหยียบมอนลิ้นนะ
นวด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 นี่นี่ บีบไหมนี่
บีบบีบบีบ
บีบ
บีบ
บีบนี่นะนี่ นวด
บีบไปไว้
นวด
บีบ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 
นี่นี่
บีบไปไว้ เฮ้ย บ่บีบบ่บาบห่าน
นวดไหมเอา
บีบให้แน่ ผู้ย้นสิไปแล้วผู้ไปเอาย้นไป อยากไปใช่อีกแล้วบัดนี้ อยากลงแล้วเนาะบัดนี้ ขึ้นเลยอยากลงลงอยากขึ้นอยู่ พี่พี่ว้าลากตุกน้ำไปเลยลมแหง <laughs> อยากได้อันนี้เลยอยากได้เป็นพวงที่เขาขายมีสี่สิบโตก็อยากได้เบิร์ดหันบ่ไหวนะมิวกี้นะ ได้ตัวเดียวบ่พออยากเอาหลายๆ เครื่องบินมิวกี้ หานมเลยนี่กินนมยังก็บ่ถอนมอันนี้ กินนมเปรี้ยวไปกับนมดีน่าไปยังบ่ถอนมอันนี้อยู่ ได้มิวกี้นมมิวกี้ฮะนมดีน่าต้มยังระเบิดกินนมเปรี้ยวอย่ากินนี่เลยพี่น้อง อย่าบีบลิ้นกินซะกินซะ เขาบ่กินแล้วให้พวกใหญ่กินอันนี้เห็ดเหี้ยเลยเด้อเอาตีนลูบละ
กินได้ไหม
ดูดดูด
ดูเถอะ
กินซะกินซะ เพิ่นบ่มักนมหวานได้พี่น้องเอ้ย
มามากินนะ
มักถ้าเป็นช็อกโกแลตเอ่ยหรือว่าแบบ
นี่
นมเปรี้ยวหรือว่าทานมป้ามือไปชุนเอายังดำปีๆอยู่นะ
เจ็ดเจ็ดนมพี่น้องจะ
ถ้าเป็นนมอันไฮคิวเป็นกล่องเนาะไฮคิวเป็นกล่อง
มาพี่นมหามา
ที่มันรสน้ำผึ้งมันสิหวานนิดๆก็กิน จืดนมจืดกับนมหวานนี่ดูดน้อยหนึ่งแล้วก็ปะ กินนมเปรี้ยวมิวกี้มาแม่ ขาดเดี๋ยวปิ้ววึ่งคือเทิงผ้าพูดได้นี่ ทั้งเสือกทั้งจอมมันนี่มันได้ขาด
ยินนมใส่โอ
โอ้ยไปยินลิ้นใส่โอ้อะไรนมนะ ไปชีแล้วเขาบอกแม่นมเปรี้ยวแล้วก็แนวนี้แหละนมหวานกับนมจืดแล้วก็แนวนี้แหละ อย่าเอาไปให้พวกใหญ่กินไป อย่ายินลิ้นเห็นโอ้นี่เหมาะเจาะเลยเนาะ โอ้ยเหี่ยมาแล้ว เอาให้พวกใหญ่กินไป โอ้ยบุกินหันจากลิ้น ยกสดสดวันนี้สด สดกินแล้วฮะ สดไว้ไว้ สดกิน สดกิน สลัดนมผดหมูหมัก ห่านมันบ่กินซ้ำ เศร้าเศร้าเคิกเอาไว้กินเอง ห่านเหี่ยวก็ออกบัดนี้เอา อย่างงุ้มลิ้นอย่าไปท่าหน้าอย่า ดื้อ ดื้อ อย่า เอาน้ำมาให้ล้างมือล้างให้กะญาติโอแล่นไปสิล้างเองแล้วก็กระทืบกระทืบเปียกเบิดนี่ กับน้ำนี่เบิดมือก็ได้ อ่ะความมันดื้อให้บอก มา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 เปียกเลยกลางเฮือนนี่มา มา เอาน้ำมาล้างมือให้มือดำให้เห็นตาปิบปิบ ยาไม่ได้ถึกเช้าแพน หัวควันอีกคนก็ได้
เอาไปไว้
เอามามาไม่เอาไปไหวมาโอ้มานี่มันแตกฮะฮะดิ โยนโยนมิวกี้หมักโยนของ นี่เห็นบ่ ขวดนมกะ จับดึกทิม จับชมกับจับดึกทิมบกกินเลยก็ยังคายได้ บัดจะกินแล้วก็ให้หาอีก เฮ้ย อือ <laughs> แน่ แน่หัวจิตำเหลี่ยมไม่แท้บัดนี้แน่ดื้อฮะ มันนอนเก่าๆไอ้แพ้วไอ้แพ้วบ่อยู่แล้วไอ้แพ้วเด้มิวกี้ ไอ้แพ้วมาใส่ พอจีว่าเลยไอ้แพ้วไปใส่เด้มันคิดพอลายมือเฮิงผ่านไปบ่เห็นก็ลืมนะเด็กน้อย แต่ตอนนี้เพิ่นก็คือสิคิดในใจคือบ่เห็นไอ้แพ้วเพิ่นว่านะ
ไปหาพ่อใหญ่
โอ้ยไปดีเชือกมันขาดดอกลูก อืมหุบยนหุบยน ตัวอื่นมีเยอะแยะบ่เอาเอาหุบยนบ่มิวกี้ ซี่ใส่ตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้ให้ มันเบิดแล้ว ให้บอกให้ลิ้นกินนี่ คนบ่มักกินหวานจืดก็บ่มักหวานก็บ่มัก มักกินแบบมีรสชาติจักหน่อยหนึ่ง รสช็อกโกแลตกินแบบเปรี้ยวกินแล้วก็มีรสชาติหวานหน่อยหนึ่งกินหวานหลายบ่กิน บ่กินหวานบ่กินจืดบ่มิวกี้ กินพอดีบ่มิวกี้ ถ้านมหวานกับนมจืดกินบ่เกินสองสามกึก แล้วก็สิปะโลดได้ ถ้านมเปรี้ยวนี่กล่องใหญ่ก็เบิด อืม เอ้าโยนลอยไปเลยเอ้าผมไม่เกี่ยว เอาโยนไปเดี๋ยวโยนบินหนีเลยนะ เอาตุกน้ำผูกเอาน้ำใส่ไว้ ไม่ย่างไม่ย่างฮะเด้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 โยนสิบินหนีไปไล่เอาไปเมื่อกี้ยาน มันเห็นมันลอยไปลอยมาผัดยาน ลงลงลงหอมก่อนขับอยากลงหอมหอมก่อน หอมเนี่ย หอมหอมหอม หอม เดี๋ยวอยากลงลงเลยอยากขึ้นอยู่อยากลงอีกเลยบัดกอดดีๆกอดดีๆไปดีตก
เห็นยังมันก็
อยากอยากไปใช้ชีพ อยากไป
นะลูก
สบายดีจ้า
นะ
อืม
เหยียด
ลมเสียแล้ว
ดีๆเออเออเออ
เดี๋ยว
เออเออเออหันหน้าไปเทพี่
เราจะลม
หันหน้าไปเทชาพรพี่
มิวกี้สบายดีจ้า
เย้เย้
สบายดีจ้า ยันยะ
กินลูกบ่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 ทีนี้
อืมยันยะยันยะว้าวดูยันยะ ดื้อ เล่นมาใช้อีกแล้ว อืม
เฮ้ย
ลบลงจอบยนต์แล้วนะ
โยนน่ะโยนจะไปเลย
จอบยนต์อยู่ทางเฮือนลุกลุกลุกไปที่ให้ขึ้นฮะนะแถวเดินนะฮะนะมันใหญ่ฮะ
มันจะไปเลยวันนี้โยน
อืม
อย่างเงี้ยเนี่ยเขาถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใจเลยใจ
ไก่ ไก่
ใจไก่ฮะ เหยียบที่ไก่เด้อ
เมื่อวานนี่พาไปซื้อนูนำไปซื้อนมซื้อนะ ไปเห็นไข่อยู่ห้านหน้าห้านอุ้มเงินเลย เห็นไข่เป็นแตะก็จะวางโชว์ไว้ ไก่ไก่อยู่เห็นไข่กะ เจ้าน่ะก็จะจะขี้ดินว่าโอบปากค่ะ อืมจะ เฮ้อายามันก็ยังเห็นคืออีกแล้วเห็นดินติดปากไว้ใช่มันก็ยังเห็นคืออีก
มันจะเป็นขี้ดิน
นี่อันนี้ยา
มันยังค่ะ
ชุบดิลี
เออ
ยาแล้วลูกอย่าคิดนะ
เพิ่นสิเห็นคือเอาปากไปจุ่มมา
ชอบมึง
กินซุปติลิตเป็นผงมันบ่คันคอบ่ยา หุบกินได้จะหัวกันเลยค่ะ อย่าหุบใส่หัวกันลูก
เบิ่งแรงสะผมนะฮะเบิ่งลุกขึ้น ไป
ง่ายนึง
ยันยะ ยันยะ
ไป
อันนี้ญาติกันอีกเลยชุ
เอาเอา เออเอาไปให้
จักไปทางใดเบิดของดิน
เจ็บขนาดนั้นไป เออ บ่ให้ได้ตัวนี้
อ้าว
เออมันเอาไปให้มันดูเรือน
เวลาถือกัน
<laughs> อ้าวอ้าวเอาทำไมไม่ใช่ ลิ้นซะลูกลิ้นซะ ลิ้นซะ ยานยา ตินติดด่างยานยา นั่งลิ้นซะลูกนั่งลิ้นซะ นั่งลิ้นซะ
ให้มันแดงหัวใจของน้อง
อย่าญาติกันเด้ออย่าญาติกันเด้อ เออเช็ดเช็ดสิเกิดฉึกอีกแล้ว <laughs> กินไปกินมาญาติกันได้พี่น้องเลย เด็กน้อยนี่ค่ะ กินซุปติลิตเป็นผงก็ได้เนาะ บ่ต้องใส่น้ำเลยบ่ค่อยใส่
ไปน้ำกินได้
ใส่น้ำผัดบ่กิน กินเป็นผงผัดกินได้เนาะ
ชอบลงไปเล่น
ยาน่ะเด้พี่น้องเวลาท้องทรงท้องเสียถ่ายดูกินนะ เป็นผงสำหรับเด็กน้อยนะ ที่เขาใส่น้ำแต่มันบ่ได้เปรี้ยวดอกมันมีรสชาติจืดซื่อๆอยู่ เป็นน้ำสีขาวขุ่นๆมิวกี้หาจืดคือน้ำเปล่านี่ก็บ่กิน น้ำละลายยังบ่กินมึงเนี่ยผูกขี้ดินยาลูกยา ยามันจะเข้าตาพ่อใช่ยา ยาลูกยาอืมอันนี้อันนี้ อันนี้อีตัวนี้ฮะ โอ้ฮุบใส่หัวตัวเองเลย
งามใช่ละมึง
โอ้ตู้
อันนี้ก็พยายามนี่
ก็จะจูดอันนั้นเนาะ
อันนี้
อย่าฝึกนะมิวกี้ อย่าเฮ็ดลูกอย่า อย่าอย่าไปดีกับโก้ครบไรผู้ใดฮุบกินดินใส่หัว
อย่า
ฮุบใส่หัวหมูอีกผู้
อยู่ที่หัวหมูปังโห เอ้ยดื้อ
บางหน้ามันมึนๆฮะดิเห็นบ่
นะมันที่
แล้วเรามาเข้าตาคือเขา
อย่าเฮ็ดลูกอย่า
นี่นะตะกองหินนะ
ดื้อ
หน้ามึนที่พี่ งานของเล่นกันยังก็คบกัน
อ่า ญาติกันผู้นี้โมโหผู้นี้ครบ อาวุธแขวใส่ขนาดเลยพอใช่
บ่แพ้ได้จ้ะ
สิสุกกับบ่แพ้ใส่แขวเอาบ่พอใช่เจ็บหนัก
สุกกับบ่แพ้มัน ใช่อาวุธแก้ว
ยมกันอุบอิบอุบอิบ
เฮิ่นสิมัดผม
แย่งกันละกาผู้น่าจับอยู่เนาะบ่ปล่อยมันครบมือ
อ่ะ
ครบมือนะญาติบ่ปล่อย
เบิ่งลูกเบิ่งชงค่ะเตือดดะดะ เตือดะสิอย่าไปได้มันแดดมันแดดบ่ไปมันแดดบ่ขึ้น บ่ขึ้นลูกมันแดดมันแดด
มันยังเวียนอยู่คำยำแรงมันห่มไม่ได้กองดิน
มันแดด
เอ้ยดินเจ็บลงเจ็บลงทำเร็จจะเถอะคุดสะยากเลยเนี่ย
นู่นโอโจอยู่นี่แหละ
แข็ง ก้อนแข็งละ
นู่นโอจกเอกเกกอยู่นี่แหละ
ทำนี่คู่มือคือจีดีมีลมแล้วมัน ลายมือก่อนวันมื้อซืนวะ ฮ้อนขนาดเลย มันขี้ดินขาวโลก รับตารับตา สะนี่ยาก
สาวนี่ก็สาผมยากเขาได้นี่ อยากได้ยังอยากได้ยัง
ลิ้นไปสิแล้วบ่มีแนวให้ลิ้น
เรื่องก็ได้
นี่อยากได้ไม้ลิ้นไม้ก็อยากได้ อันดิ
เร็วให้นะคะ
เดี๋ยวญาติกันละโอ้ยคมเลย เอาตัวใดให้นี่นี่เอา ไม้หมักสลีแห้งเอา ล้มนะมีกี่ก้อนดิน
ในเฮือนมันฮ้อนเสื้อกันสั่นเพิ่นออกมาล้มวิววิว
อันเดี๋ยวล้มให้น่าชอนใส่เสื้อแขนยาวให้เช้านะฮะบ่ได้หนาดอกบางๆมันลมเหมือนในว่านมันชื่อนี่มันมันมีลมฮ้อน กับซ้ำนี่คู่มือคือขังเนาะมันเย็นเนี่ย พอดีเย็นๆ
เบิ่งไฟใช้มัดเชือกเขาเนี่ยเป่าปุ๊บเป่าอึกแล้วลูก
คอ ถอดชงเสื้อขี้ดินคู่โอ้เลย
บ่หนาวดอก บ่หนาวดอกฮ้อน
บ่ได้หนาว
อย่าอย่าบ่เอานั่นนี่บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอาบ่เอาบ่เลยชะผมนะให้โอกหัน
เช้าน่ะบ่ให้ดอกค่ะมีแต่อยาก บ่อยากให้ซะมีแต่อยากนั่งแช่เข้าในกระทัง
อย่ามันได้ไม่ได้ลงมาเด้อมาเด้อ
เช้าตัวนี้ผัดให้ อาบน้ำให้ข้าหัวยามใดร้อน อากาศร้อนปานจังก็ให้โอกๆเช้าตัวน่ะบ่มักน้ำเช้าตัวน่ะ
เออแค่เลย ครับขี้ห้อนแม่นง่ายหันแพะเลย
อ่ะ
หันหน้าขึ้นพุ่นติล่ะจึงตักง่าย
ขี้ดินขี้ดอนมาสิเลยพี่น้อยแล้วสิเอายังให้ลิน ดีกว่ามันแล่นตากแดดแล่นไปใส่
เพิ่งตัดเล็บมาเลย
โอ้ยเช้านี่หลักตัดให้ตอนนอนมันจะตัดเท่าไรมื้อแล้วก็มันนอนก็ลืมวานนี่ก็
เงาใช่แล้ว
นอนมันน้ำหลดน้อยหนึ่งเลยก็
แล้วมันหายมันยุ่มหรือเจ็บคือยัง
นะ มาเฮือนบ่ได้นอน
เออ หันมันยามันเบิดลงลิ้นเลยไปลงเลย
อืม อืม
ดีเลย
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมมื้อยามใดสบายดียามนั้นเนาะ เออคือจ้า มิวกี้สบายดีจ้านะแฮงบ่สนใจเลยเดี๋ยวนี้สบายดีจ้ามิวกี้
คือจ้างงามๆมึงดูไปเห็ดเป็น
ดอกไม้ดอกเดียวยังมีชีวิตเสียงามเพิ่นว่า
งามงาม งามงาม
เว้างามก็งามชาวมิวกี้ อันนี้งาม งาม งามเว้างามก็มีแต่งาม เว้าน้ำก็น้ำน้ำน้ำ ยังมีชีวิตเฉยเนาะกงดอกไม้ป่ง เฮือนชานโทษนะโมตังโพ งามงามไก่ ไก่ ไก่ อืม อ้าวมันที่ข่าวตาไว้ใช้อยู่ตั้งใต้ลมซะ คุณเนาะปิวไปเชิงกลาง
ยับขึ้นไว้พี่ไว้ใช้ยับขึ้นเอาไว้
เพิ่นเป็นเพียงแคนเพิ่น ไม่นะสิตั้งตาดอกจัง
นักออกเองค่ะ
เออหักออกนะ
เอาวุ้จะโก้
อ้าวสาวน่ะก็จามปูดจามปีด
มูจะโก้มาขึ้นมาชัน อย่าญาติลูกอย่าญาติ
เด้เด้เด้ญาติกัน เด้อ <laughs> นั่นเฮ็ดบ่มันเข้าตาเฮ็ดบ่ เออเฮ็ดคือกันอีก หัว แน่เห็นแล้ว
อย่าบอก อย่าพอใช้อย่าโยน มันชูลิ้นลิ้น
เออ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  เออเออ
เบิ่งน้ำ
อยากเบิ่งอีกเนี่ยเบิ่งเบิ่งมิวกี้ มาส่องเบิ่งน้ำอีกเออมิวกี้ดิมิวกี้ดินขี้ดินนี่บ่ เออ เอาเอาเอา เอาเออเออเสือเสือ อ่ะ
คนจ่อย
<laughs>
แหว่งแหว่งแหว่ง
เอาเด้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 ก้อนดินค่ะ
เจือนลงมาในห้องนี้
เอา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 เนาะจักมีช่าง เอ็นหน้าเอ็นหลังอยู่
เออ
เออเออ
อืม ความหมักเบียดเบียนกันได้ใช่ยัง
เออ
อย่างจะจิบตีกันนี่นะ
เออโอ้ยเอาเอาเอา อันนี้
อย่า
อันนี้ฮุบใส่ตัวเองนะ
พ่อลูกว่า อย่าเห็ดเด้ออย่าเห็ดเด้อแม่ตีได้เห็นไผ่ลินได้ ไผ่ลินได้ขดินให้ยา
ถ้าเบิ่งเล็กน้อยลิ้นพี่น้องเอ้ย
ตบมือดู อืมอืม นะ
น่า หน้าบี้เลยยายฮุบไปใส่หัวแม่เอาใส่หัวตัวเองอีกแล้วไป
สบายใจเชียว
อู้เช้าแล้วนะ เกือบรุดแล้วมิวกี้
สบายใจ สบายใจเชียวเยี่ยว
ท่งเปียกแล้วค่ะ
เยี่ยว
จังติดมันลิ้นน้ำเทิงกระทืบน้ำในโอ้เด้ น้ำเอามาให้ล้างมือญาติเอาสิล้างเอง
ขี่แล้วบริษัทคอนเพิร์ตเอาอันนั้นขึ้น
ยังบ่ได้ขี่อยู่มิวกี้มัน เอาเอาผลจากจามบ่ค่ะ
เออ เป็นวัดนะนี่จามดุดู
อยากเป็นวัดเลยจามดุค่ะจามเบิดมือเบิดเวนค่ะ
อืม อืม หน่อยจามจามบ่ลูกขี้ดินขี้ดิน ขี้ดิน
ลิ้นไปสิเลยพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องพอพรคลิปหน้า
ยาว
ขอบคุณเมื่อสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจพอใส่
อืมอืม ว้าเตือ
ว้าเกือบก้อนดินถึงหัวพอใส่อย่าโยนลูกอย่าโยน
อย่าลูกอย่าอย่าเบิ้นอย่ามาแดดมาแดดพาลงไว้
จังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำหรับไปแล้วสบายดีพี่น้องสบายดีจ้าสบายดีจ้า สบายดีจ้าเออเออมิวกี้สบายดีจ้า
สวัสดีจ้างามๆมึงลูก
สวัสดีจ้ามิวกี้
จ้างามมาจ้างามเฮ้อก็ยา
อืมเพิ่นให้
เฮียบอกเขายา
มิวกี้สบายดีจ้า อันนี้แห้งบ่สนใจเลย ผู้สาวนั่นก็ขอถบละง่องเครียดอ้าโตสบายใจคักเลยเนาะ
สบายใจเฉิมดีแต่บ่สักแงะ
เออโต อืมเห็ดนอนน่ะนะ
กล
เห็ดก้นหันบ่ได้รับตา
เอาแล้วอีนี่ก็จะเอาเลย
อันเด อ่าน อืม
อย่า
อืมอยากถอดเกิบว่าอ่ะถอดซะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยขี้ดื้อนี่แหละ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้บาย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 จุ๊บหวานจุ๊บหวาน
บ๊ายบาย
ตาปิบปิบตาปิบปิบ
โอ้จ้านี่ก็ได้
ตาปิบปิบอะไร
นี่กีฬาไล่นี่
จะ ย่างยะไอ้เบิ่งก่อน
จ้านี่
ย่างยะ อืม ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังมาจับลิ้นนะ
อย่าเบิ้นอย่าเบิ้นลูก